สวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวง รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงเฉพาะกิจเลยดูดวงพิเศษนะเนื่องจากมีดาวพฤหัสนะครับจะมีการพักองศาในวันที่ 29 สิงหาคมนะฉะนั้นดาวพฤหัสเนี่ยมีความสำคัญทางโหราศาสตร์อย่างมากเลยนะและในทางดาราศาสตร์ก็ถือว่าเป็นดาวที่ใหญ่ที่สุดด้วยนะครับในทางโหราศาสตร์เนี่ยดาวพฤหัสเนี่ย ถูกจัดให้เป็นประธานสุภเคราะห์นะเป็นประธานแห่งความดีเป็นประธานของความมงคลความเจริญรุ่งเรืองนะเรียกว่า มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นถ้าดาวพฤหัสมาเล็งดวงชะตาหรือมากลุ่มดวงชะตา และโดยมากนะถ้าดาวพฤหัส มาเล็งดวงชะตาหรือมากลุ่มในดวงชะตาให้คุณเนี่ยนะ จะได้แต่งงานจะได้ซื้อบ้านซื้อรถนะจะได้เงินได้ทรัพย์สมบัติได้ความเจริญรุ่งเรืองนะอันนี้นี่คือประโยชน์ของดาวพฤหัสฉะนั้นคราวนี้ พอดาวพฤหัส พักองศา คำว่าพักองศานั่นคือเดินถอยหลังนะซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะในทางดาราศาสตร์วิทยาศาสตร์เนี่ยดาวมันเดินถอยหลังไม่ได้นะเดี๋ยวไม่ใช่ใครมาดูคลิปแล้วตกใจบอกเฮ้ยอาจารย์มาบอกดาวพฤหัสจะเดินถอยหลังเป็นไปไม่ได้คือในทางโหราศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นภาษาโหราศาสตร์นะที่เดินถอยหลังมันเกิดขึ้นจาก วงโคจรของดวงดาวที่รอบดวงอาทิตย์เนี่ยนะมันเป็นวงรี มันก็จะมีจุดที่แคบและมันก็จะมีจุดที่กว้างก็คือจุดที่ไกลนะในจังหวะที่ดวงดาวเนี่ยกำลังโคจรไป ในรัศมีที่ไกลนะแล้วจุดสังเกตมันอยู่บนโลกมนุษย์ใช่ไหมแล้วดาวโลกของพวกเราเนี่ยมันหมุนรอบตัวเองพอมันเริ่มหมุนรอบตัวเองแล้วไอ้ดาวอื่นๆโคจรอยู่ในวงจรที่ไกลเนี่ย ไอ้อัตราสัมพัทธ์ที่โลกหมุนเนี่ยมันเลยทำให้ดูเหมือนไอ้ดาวที่อยู่ไกลๆเนี่ยเขาเริ่มเดินถอยหลังนะฉะนั้น สิ่งสำคัญก็คือเมื่อดาวพฤหัสเดินถอยหลังเนี่ยนะครับ มันจะเกิดสิ่งที่ ดีและไม่ดีกับดวงชะตานั้นๆนะทุกลัคนาเลยแล้วดาวพฤหัสเนี่ยนะครับ หนึ่งราศีจะใช้เวลาโคจร1ปีเต็มนะอย่างตอนนี้ดาวพฤหัสเนี่ยไปกุมลัคนาที่เมษ และไปเล็งชาวลัคนาตุล นะจะอยู่อย่างเงี้ยถึงเมษาปี 67และได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคเลยนะมันจะมีโชคมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในดวงชะตานะฉะนั้นตรงเนี้ยพอดาวเขาจะถอยหลังเนี่ยมันก็เลยเกิดเหตุนะมันก็จะ มีประเด็นขึ้นมาที่เราต้องมาทำคลิปกันนะแล้วดาวพฤหัสครั้งนี้นะครับ ถอยหลังถึง4เดือนนี่ถอยหลัง4เดือนเลยนะ ถอยหลังตั้งแต่วันที่29 สิงหาคมเป็นต้นไปเลย ยาวไปเลยนะกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาแล้วเดินหน้า9มกรา 2567 นี่ยาวเลย ฉะนั้นช่วงเวลานี้มันจะเกิดเหตุการณ์พิเศษต่อชีวิตของเรานะเอามาดูทีละลัคนาเลยนะว่าเป็นยังไง ลัคนาสิงห์ ชาวลัคนาสิงห์เนี่ยนะครับเมื่อดาวพฤหัสพักองศา4เดือนเนี่ยนะ ข้อดีนะ จะได้รับการสนับสนุนเกื้อกูลจากบริวาร ทั้งผู้ที่เหนือกว่าและผู้ที่ด้อยกว่า จะทำการสิ่งใดให้ชาวลัคนาสิงห์เนี่ยนะ อาศัยเพื่อนพ้องพรรคพวกบริวาร จะเกื้อกูลดวงชะตาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะโดยเฉพาะใครที่ดีลงานกับต่างประเทศนะใครที่ทำงานเกี่ยวกับความเชื่อนะหรือต้องสร้างเครดิตเยอะๆความน่าเชื่อถือเยอะๆนะจะมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาเจริญรุ่งเรืองนะหรือจะเป็นวัตถุมงคลเป็นอะไรก็ได้นี่ก็ดีนะครับ ข้อเสียคือชาวสิงห์เนี่ยนะ ความสำเร็จที่มีมาก ก็จะ มีความเครียดเข้ามามากด้วย นะมีภาระที่มากขึ้นมีการประสานงานที่มากขึ้น ให้ระวังโรคภัยไข้เจ็บรบกวนในช่วง4เดือนนี้นะอาจจะมีการเจ็บป่วยมีสุขภาพอะไรที่มันต้องไปนอนโรงพยาบาลอย่างนี้ต้องระวังเอาไว้นะครับ
ตำราธรรมวิจยะนะครับอาจารย์ได้เขียนขึ้นนะเพื่อใช้สำหรับการฝึกปฏิบัติสมาธิสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานนะครับสามารถฝึกได้ด้วยตนเองที่บ้านนะครับแล้วในตำรานี้จะมี QR code ให้สแกนนะเราเรียนที่บ้านสแกนมาดูวิดีโอมีข้อธรรมต่างๆที่อาจารย์สอนอยู่ในตำรานะครับให้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นมีประสิทธิภาพใครที่สนใจอยากฝึกปฏิบัตินะเรียนกรรมฐานแก้กรรมด้วยตนเองตรงนี้สามารถเรียนได้ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานถึงขั้นสูงนะแล้วใครสนใจนี้นะครับสามารถสั่งจองได้นะครับโดยผู้ที่สนใจสั่งตำรานี้นะครับจะได้รับเหรียญบรมครูซึ่งอาจารย์ได้จัดสร้างขึ้นนะครับโดยเหรียญนี้ด้านหน้าจะเป็นบรมครูหลวงปู่โลกอุดรด้านหลังจะเป็นบรมครูปู่ฤาษีพรหมนารอดนะครับจะมอบให้สำหรับคนที่สั่งตำรานี้ไปเรียนด้วยตัวเองด้วยนะครับ
นี้อาจารย์ดูเป็นแบบลัคนานะใครที่ยังไม่รู้ลัคนาตัวเองก็พิมพ์ใต้คลิปนะจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาเช็คให้นะเพราะลัคนากับราศีนี่มันแตกต่างกันราศีมันจะมีความแม่นยำแค่สัก 10% เท่านั้นเองนะแต่ถ้าเป็นลัคนาเนี่ยมันจะมีความแม่นยำถึง 90% เลยทีเดียวนะเพราะมันต้องอาศัยวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดนะสถานที่เกิดด้วยในการวิเคราะห์นะครับ
ปี 2566 ดาวหลัก 4 ดวงที่เป็นภาพรวมของชีวิตทุกลัคนาจะมีการย้ายราศีใหญ่ในทางโหราศาสตร์ ทั้งดาวมฤตยู ดาวราหู ดาวเสาร์ ดาวพฤหัส พร้อมเกิดเกณฑ์คาดที่อันตราย ดวงคุณจะเป็นอย่างไร ตรวจวิเคราะห์โฉลกมงคล เสริมดวงชะตา แก้ไขสิ่งที่ติดขัด ขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรเพื่อให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตรวจสุขภาพดวงประจำปีแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม สนใจติดต่อ Line @OpenDown หรือโทรมาที่ 086-336-6390